วันนี้เขาแพ็คคู่ครับ สไลด์แพ็คคู่ พร้อม อู้ เอาอีกแล้วครับ เขาสองคนเอาอีกแล้ว ฌอนลงมาก่อนเลย อู้ หลุม
ป๊าไม่ลงตามหนูมา ป๊าป๊าขึ้นไปอีก ป๊าป๊าไม่ลงตามหนูมา ป๊าป๊าต้องลงตามหนูมา เข้าใจไหม
ความสุขของเขาสองคน เอาอีกแล้วครับ ความสุขของเขาสองคน